สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาพบกับการรายงานผลการแข่งขันฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อคืนที่ผ่านมาไปดูกันเลยครับว่ามีผลการแข่งขันอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกนัดแรกเซเวนาสเวสดาเปิดบ้านพ่ายให้กับเบนฟิก้า หนึ่งประตูต่อสอง เฟเยนูร์ดพ่ายคาบ้านให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ศูนย์ประตูต่อสี่ โมนาโกเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบาร์เซโลนาไป สองประตูต่อหนึ่ง อตาลันตาเสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แอตเลติโกมาดริดเฉือนเอาชนะแอร์เบไลซิกไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง แบรสเปิดบ้านชนะสตวมกราส สองประตูต่อหนึ่ง ต่อกันที่ลาลีกาสเปนเลกาเนสเปิดบ้านพ่ายให้กับเอตเลติกบินเบา ศูนย์ประตูต่อสอง ต่อกันที่ศึก เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกทูรอบแบ่งกลุ่มซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาถล่มเอาชนะคายา เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์ ซิดนีย์ เอฟ ซี เอาชนะอีสเติร์นไปอย่างขาดลอย ห้าประตูต่อศูนย์ เมืองทองยูไนเต็ดเสมอกับเซลังงอ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เปอร์ซิบันดุงพ่ายให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไลออนซิตี้เซเลอร์เอาชนะเจ้อเจียง เอฟ ซี สองประตูต่อศูนย์ และเชบูพ่ายให้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ขาดลอย ศูนย์ประตูต่อหก ก็จบไปแล้วสำหรับการรายงานผลการแข่งขันในวันพฤหัสบดี เมื่อคืนที่ผ่านมาขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารฟุตบอลจากเราครับ ขอบคุณครับ